เด็กน้อยมาเลียนลู้วิถี<ด>ชีวิตเ<ด>ช่าหน้าเช่าชนบทครับน้องเขาหอม<ด>ไม่เห็ดหยังทีครับ<ด>นี่ครับนั่ง <c oughs> ตกปลาครับอยู่ข้องใส่ไก่อ่ข้องที่ขุดขึ้นเองแล้วกามีหลุมขนมนกครับหล,ลุมขนมนกไกลๆผลเอื้อยต้นเขาครับเอื้อยต้นเขาเนี่เป็นเอื้อยของ เอกขอหอมอ่ากำลังกำลังเรียนรู้วิธีชีวิตชาวบ้า,บานตกปลาอ่าตกปลาขังเทิงอยู่ใหเทิงเฮื่อนพูนบุญไกลๆบุญแม่เพิ่นครับนอนเล่นอ่าโทรศัพท์อยู่กำลังพักผ่อนปล่อยใหยล้ลูกๆมานางตกปลาอยู่นี่แหละครับเรียนรู้ธรรมาชาติตอนเย็นอ่า แดดลมร่วมตกอะเย็นสบายครับอากาศเค <Okay, S 2> ครับ